เชี่ย
โอ้โหแม่งเดินมาละ
โอ้โหรอเลย
แบ็คหลังกองเขียวอะ
Last player standing.
โอ้โห
เชี่ยมันคมคมแบบคมตะโกนอะ
โอ้โห
นิดเดียว
Defenders
จีจีครับ
จะลุกไปกินลูกชิ้นแล้วเมื่อกี้
เผื่อเผื่อได้เผื่อได้
Match found.
อู้เจอว่ะ ได้ได้ครับคุณเมเน ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ ไอ้เมื่อกี้มันคมเนาะมันคมทุกคนเลย
เราขาดแฟดพี่เมื่อกี้เราไม่มีแฟด
แพ้อีกเลิกแข่งไป
โอ้โหแฟด
ไอ้
โอ้ยสาด
แม่ง ไอ้เหี้ยเอาตาบอดเลยดี
<laughs>
นี่คุณซอแต้เลย
ตาบอดเจอแฟดอย่างเงี้ย
เริ่มไม่อยากไปดูลิ้นแล้วดิ
ขอเป็น sentinel แทนได้ไหมยืนอยู่ข้างหลัง
น้องริวมีไอเดียบอกพวกพี่ได้นะแบบเผื่อแบบอยากให้พวกพี่ทำอะไรบอกได้เนี่ย
เออเก็บไว้คนเดียวมันอึดอัดนะเว้ยน้อง
ตอนแต่ตอนนี้ผมสมองโบแล้ว
เดี๋ยวต้องต้องระบายอะ
พวกพี่อะอึดอัดนะเว้ย
พวกพี่ไม่มีอะไรในหัวเลยนะรอคำสั่ง
เราเราเราเล่นเกมนะเว้ยเรา
Scanning ahead.
เราไม่ได้เล่นเกมการ์ด
ทำไมวะ
เฮ้ย โอ้โหเออเอาดิไอสัตว์มาดิไอเหี้ยเออ
เออออกออกมาทำไหม สวยน้องดิน
เฮ้ยน้องดินโดนตัน ลองลืมๆเลยฮะลองลืมๆเลย
น่าจะเข้าลองมาเลย
สวยพี่เสือพี่
มันปล่อยหมาเข้ามา หาหาไม่เจอหาไม่เจอพี่ล็อกนี่ฮะเสือ เล่นเสือวะ
สวย
เผ็ด
อีกลูกอีกลูก
ไม่อย่างนี้เสือไม่อย่างนี้
เฮ้ยดิ้งดิ้งโอ้โหโลจัด
เจ็บหมดเจ็บหมด
อยู่ขวาซ้ายเลย
โอ้โหซ้ายใกล้ก็มีพี่มือโลหมดโลหมดดิ้งทุกตัวเลย ใจเย็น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  มันนึกว่าเราไปมันนึกว่าเราไป
เฮ้ย
Last player standing.
บ้าละ คุณน้อง
ขอโทษพี่
เอ
จะส่งเสียงดังไปหน่อย
เอบีสามสิบ
ยัง
Spike planted.
เจ้ย
อ๋อสกายมันฮิวไอบีทได้นี่หว่า
โอ้โหไอ้ผมขอโทษเลยผมขอโทษผมขอโทษ
อ้ายโดนเพราะอะไร
มันมันก็เกือบแย่เจอเสือแฟด
แป๊บแป๊บนึงนะ
เคาน์เตอร์แฟดไปอ่ะ
เออเสือเสือแป๊บนึงแป๊บนึงซ้อมเลย นี่โอ้ดันบุกไม่มีไม่มีเล่นไม่มีซ้อม
เข้ากระลาด
เข้าบีเข้าบี
เฮ้ยอีกตัวนึง
พี่จอยอยู่ไหน วะ
One enemy
มาดิ
ดูพี่
remaining.
ยูยูยู นี่มาดิ
อุ้ยมาดีมาดี
อุ้ย
มินิโอดิน
ย่อโคตรหล่อ
น้องน้องริวเอาเอาเอานี่ป่ะเอาของพี่ป่ะเดี๋ยวพี่โอดินดีกว่าพี่ว่าพี่มาว่ะโอดิน
สวย
โอ้โห กูไม่ยอมจบหรอกเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
Spike planted.
สวย
ไอ้เหี้ย อยู่ในสโมกเพื่อนสองตัวเลย
Last player standing.
อืมทำนี่ อ่า
เหี้ยผมยิงมันไม่ตาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โหอยู่สองตัวเลย
โอ้โห
มีมีมีโอเมนอีกตัวพี่มืด
โดนดึง
Last player standing.
กูเองเพื่อน
ร้อยสามสี่เพื่อน ไม่ล่าสุดตลาด
อ๋อ
อือหือ
ผมเห็นมันมันเหมือนกดฮิวผมนึกว่ามันมันอยู่ด้วยกันอะแบบ
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
เฮ้ยแต่ดีขึ้นดีขึ้นเราเริ่มเหมือนจูนกันติดแต่ผมไม่รู้นะ
ๆไปหน้ากระดาษมี
ว่าพี่เหมือนจะเอาเหมือนจะเอาจริง
โอ้โห มัน
Spike down mid.
ซิ่งจังวะ โทรชวนเล่นเกม
โอ้โหโอ เมนวาร์ปมาเล่นเนี่ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยนึกว่าวาร์ปขึ้นต่อ มีมีน้องดินมีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งโอเมน ดิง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 
แต่เล่นวาโลอยู่
Last player standing. One enemy remaining.
หน้าพี่มันเลย
เดี๋ยวค่อยตอบก็ได้
สวย
อุ้ย
เฮียพี่มืดมาแล้วว่ะ
ดวง
เฮียพี่มืดมาแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
อีสัส
ไม่มีดวงไม่มีดวงฝีมือล้วนๆมันดีขึ้นมันดีขึ้น
ฝีมือว่ะฝีมือว่ะ ดีครับเกณฑ์สวัสดีครับคุณแดดสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่สิงห์จัดเต็มเลยพี่
สู้นะ
บ้านอะไร
แต่มีคนบอกว่ามีกบในไลน์ด้วย
เดี๋ยวเสริมนี้ <laughs> ฝนมันตกบ้านผมฝนตกเอา โอ้ไปเติมไปเติม
เฮ้ยโดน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 คิวจอยโดนคิวจอย
ที่เมื่อเสือแฟตแล้วออกพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
มันเอาพี่ออกก่อนวะ สวย
One enemy remaining.
ตัวนี้ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
Spike down mid.
แต่บนเก่ง
สวย
สวย
เชี่ยอันนี้อันนี้คือเริ่มเริ่ม เริ่มดีนะเหมือนเหมือนจูนกันติดนะ
Switching sides.
มันดีขึ้นเรื่อยๆพี่เฮ้ยใครกดยอมแพ้อะ
สวยไหม
ใครใครอะใครอะตีมือนะตีมือนะ
เฮ้ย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 
เอออย่าอย่าอย่า
อืม
<laughs> พี่เสือไปเข้า short ได้ไหมเดี๋ยวผมโดนให้ก่อนเดี๋ยวพี่เสือเก็บมีดไปปาเข้าเข้าตรงนี้
ได้ได้ได้
อืม
โอเค
ไปยึดไปโฮไว้หน้าลองก่อนผมสแกนตรงนี้เข้า site
ได้ได้ได้โอ้ยอย่างนี้พี่มั่นใจขึ้นเยอะเลยอะ
เรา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 ให้ผมหน่อยเราให้ผมหน่อย
No peeking.
โอเคอยู่กล่องเขียว
Drop in a smoke.
โฮโฮไว้ก่อนนะพี่โฮไว้ก่อนรอผมแป๊บนึง
โอ้โหโทษทีว่ะ พี่นึกว่าต้องเข้าไปเลย
มันน่าจะดัน
โอเค
I shot somebody.
ไม่ใช่
แล้วอยู่ครบแล้วสองตัว
พี่สิงห์หลังมา หวานจัด
Last player standing.
เฮ้ยลงหมดเลยพี่มืดตัวละเก้าสิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวละเก้า สิบ
One enemy remaining.
That's three.
กูพามึงวิ่ง
ไอตัวนี้เก้าสามตัวนี้เก้าสาม
กูพามึงวิ่งเลย
กระเสาแล้วมันกระเสานะ
พาวิ่งพาวิ่งพาวิ่ง
เนี่ยลงหมดเลยไม่ตายสักตัวที่
เท่าไหร่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
Thirty seconds left.
เก้าสามครับเก้าสาม
No peeking.
ถ้ามันไม่ซื้อเกาะก็เหลือแค่เจ็ด
Spike planted.
เดี๋ยวรอติ๊กติ๊กสไปให้พี่หน่อย
โอ้มาจากทางนั้น
น้องริวแล้วกันคนเดียวพอ
Drop in a smoke.
โอ้โห
เหี้ยแม่งหลอก
อืม ต้องปล่อยแล้วกดหมดแม็กเลยอะ
<laughs> เกิดอะไร
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ พี่นำได้นะพี่มีอันติ
มีโอเมนกับสกายอยู่
Drop in a smoke.
เอ้ยงั้นฝากสไปนะเผื่อพี่จะตาย
Spike drop.
One enemy remaining.
Refreshing.
แบ็คไซด์แบ็คไซด์
อืม
โอ้
สวย
ย
เดี๋ยวเราเสียแค่สี่
โอ้โหผม
โอ้หลังมา
โอ้หลัง
สวย
โอเค
โยกมันโยกมาแล้วนะเราโยกกลับได้นะ มันโยกจากบีมาละ
You should run.
ไป
โอเคให้มันนันติไป
อยู่ที่เสือเสือพี่สมองให้แป๊บนึงนะ
No peeking.
โอเค
ไหลเข้าได้ใช่ปะ
เฮ้ย
เดินมาซีทีแล้ว
เชี่ยไม่งเห็นว่ะ
ซีทีซีทีซีที
พี่สมองพี่สมอง
Drop in a smoke.
มาช่วยมาช่วยพี่เสือหน่อยช่วยพี่เสือหน่อย
พี่ไปพี่ไปไป ผมเข้าไปเล่นในซ้ายนะ
พี่สิงห์ระวังทางนี้นะพี่
One enemy remaining.
สวย
No peeking.
เชียปืนหนูโผล่ปืนหนูโผล่ ผมว่าผมต้องจวดว่ะ
ผมเก็บออฟได้ผมมีอันติอะพี่
อันทอมเก็บออฟได้มีอันติรับทราบเราเราเล่นไหนเล่นซีไหม
ได้ฮะ เดี๋ยวเรารอรอสแกนผมแป๊บนึง
บันไปหนึ่งเฮ้ยมันไม่มีสโมกเดี๋ยวค่อยๆเล่นก็ได้นะ
เออ
จะเอาเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะ
ระวังกระลาดพี่จอยนะ ผมโดนผมโดนผมโดน
ไอ้เชี่ยโดนตัน พ่อไม่
อยู่ซ้ายตัวหนึ่งฮะ
ทราบพี่พี่คอส
One enemy remaining. Spike down. C.
โอเคสวยครับ
Switching sides.
ตายพอดี
พอแล้วพอแล้ว อย่างรัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เป็นสาวคนเดียวในกลุ่มเลยนี่หว่าตายแล้ว
อ้าว
Drop in a smoke.
เข้ายาก
นะครับ
ใช่
ฟังขึ้นข้างบนนะ
เลดบนเกาะ
อุ้ย
น่าจะ
อ๋อ แย่เลย
Spike down A. Last player standing.
เอ้ย
Switching sides. Match point.
ไปชิวไปชิว
พี่ผมขอเหมือนเดิมได้ไหมพี่
ขอคนได้ได้ได้
ผมจะมาเล่นบี
หน้าบีนะ
โดนพี่มันโดนผมนั่น
One enemy remaining. Spike down B.
เลดเจ็บร้อยสี่เอ็ดร้อยสี่เอ็ด
เออยิงแม่งเลยโอดินไทม์ เกือบเลยนะ
No peeking.
ผมโดนให้ผมโดนให้ มีบอทคิวจอยอยู่จดชิดขวาสกายอยู่กระลาดเลนในไซส์
โดนส
แย่ละ
ตันพี่
เซตเลยเซตเลยเซตเลย
โยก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  ไปไปเอเลยไหมพี่มืด
ไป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  ขอเลือกทีนะพี่แบบชอบลืมดูแมปอะ แย่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
Drop in a smoke.
อุ้ยอื้อหือ
Last player standing. One enemy
ข้างบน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 
โอ้
สวยพี่
เชี่ย
สวยจัดเลยเพื่อน
ของจริงของจริงเพื่อน
ยืนมาตอนเนี้ยสามเอ็ดตัวโคตรโหด
เฮ้ยน้องริว อ๋อพี่ว่าเราเราเราจูนกันติดแหละ
Not ready yet.
เหมือนจะเข้าไปแล้วพี่
พี่ดูกระดาษ มีตัวกระดาษนะ โอ้ผมมือ
Down C.
ตลาดอีกตัว
One enemy remaining.
สุดท้าย
ตลาดตลาด
Player standing.
โอ้ยเชี่ยเอ้ยพลาด
เอออู้สวย
เออ
ย่า
Defenders win.
สวยจัด
อย่ามา
ใจเย็นได้เลยเสือ
得罪了。
เดี๋ยวพี่เล่นรอพี่เล่นรอ
แล้วผมเป็นพีเตอร์ตอนจบเกม
ไปเป็นคอปเตอร์คนเดียวพอ